สวัสดีครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับวันนี้ได้รับการติดต่อกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับรูปร่างผอมบางเหลือเกินนะครับวันนี้โอ้โหติดต่อมาบอกว่าผมอยาก จะเล่าอะไรให้ผมฟังอึดอัดเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
อเนกพงศ์ครับ
อเนกพงศ์เป็นคนที่ไหนบอกหน่อยเรียนที่ไหนจบจังหวัดอะไรอะไรยังไง
บ้านเกิดนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับแต่ว่ามาโตที่จังหวัดนครปฐม
เอ้ามาทำไมอ่ะ
ย้ายตามครอบครัวมาครับ
ครอบครัวใคร
ครอบครัวพ่อครับ
เหรอโอ้มาได้แฟนที่
นครปฐมครับ
นครปฐม
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
<laughs>
แล้วเมื่อก่อนอาชีพอะไรอ่ะ
ทำโรงงานครับพี่
เป็นหนุ่มโรงงาน
ครับผม
ทำอะไรโรงงานอะไรไก่
ขับรถส่งรองเท้าครับเมื่อก่อน
ขับรถเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับพี่
ชีวิตเหนื่อยมากกี่ปีอะ
เหนื่อยโหตั้งแต่อายุ20ครับ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ปีนี้เข้า30ครับ
โห20 30ก็เกือบเอาตีไป10 ปีแล้วกัน
ใช่ครับ
ชีวิตต้องประเภทลุยมาตลอด
ใช่ครับ
ไปทุกสารทิศมาตลอดไปทุกจังหวัดมาตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอยู่ มารู้จักหลวงปู่สูนย์ได้ไง
รู้จักพ่อตาครับ
พ่อตา
ครับ
อ้าวพ่อตาชอบพระเหรอ
พ่อตาเป็นลูกศิษย์ท่านอยู่ครับ
ใครอ่ะ
คุณหนึ่งพรชัยครับ
อ้าวคุณหนึ่งพรชัย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเกิดเอาพูดตรงๆนะถ้าเกิดบอกว่า เห็นหน้าบอกว่าเป็นลูกชายแท้ๆนี่ใช่เลยมีคนบอกไหม
มีครับ
มีเยอะไหม
<laughs> เยอะครับ
โอ้โหแล้ว โอ้โหนี่ถ้าเกิดโกนหนวด โกนหนวดก็ใช่วะ โอ้ไว้หนวดก็ใช่อ้าวโอ้โห มาได้มาก็ เป็นลูกเขย
ครับผม
พี่พรชัย
ครับ
แล้วเป็นยังไงแล้วพี่พรชัยเขาอย่างไงมาชักชวนหรือว่าเราเห็นเอง
ก็ เห็นแกทำมาพักหนึ่งอะครับแต่ผมเองไม่ได้สนใจเรื่องพระเครื่องอยู่แล้ว
ไม่สนใจเพราะว่าเราไม่ได้
ใช่ครับ
ขึ้นเพมาเกี่ยวกับพระเครื่อง
คือ ใช่ครับ ก็มีช่วงก่อนปีที่จะเข้าโควิดนะครับ ก็แกก็เริ่ม เอาพระมา เอามาให้เราออกบูชาเงี้ยครับแต่ผมก็คือไม่สนใจ
สนใจ อะไรวะ
ผม <laughs> ใช่
ก็คือคนเราก็ไม่ได้ชอบพระอ่ะ
ใช่ไม่ได้ชอบพระครับตอนนั้น
เอามาให้ทำไมก็รับไว้
ก็คือแล้วพอมาเจอช่วงโควิดด้วยก็คือพักก็คือขายไม่ได้พี่
กับพระก็คือพระแล้วเราจะขายยังไงเราก็ไม่เคยขาย
ใช่ ใช่หนักกว่าเดิมอีกก็คือโหเดือนหนึ่งได้องค์หนึ่งงี้ผมก็เฉยๆคือ
ท้อแท้ไปไม่ได้หรอก
ถามว่าท้อไหมผมเฉยๆครับพี่เพราะผม
แต่คิดไหมคิดไว้มัน
คิดครับ
ไปไม่ได้หรอก
ไปไม่ได้หรอกตอนนั้น ไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเลย แต่พอ พ้นใกล้ๆช่วง วิกฤตตอนโควิดยังไม่แรงมากครับหลวงปู่ได้มาที่นครปฐม ผมก็ได้ไปกราบท่านครั้งแรกตอนนั้นท่านก็บอกว่า หมดโควิดผมจะมีเงินแสน ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรนะพี่เพราะตอนนั้นเราไม่ได้ศรัทธามากแค่ว่า พ่อตาเราไปเป็นลูกศิษย์ท่านเราก็ไปกราบท่านอะไรตามปกติครับ
อ่า
ก็ไม่ได้เชื่อพอ
ไม่
ผมยังจำได้ทุกวันเลยตั้งแต่คืนที่เขาปลดล็อกเขาดาวไอ้ปลดล็อกไอ้โควิดนะครับพี่
ครับครับ
16 มิถุนาผมนั่งเล่นเกมอยู่บ้านเพราะว่าโรงงาน
มา
โดนสั่งปิด
อืม ครับ
ลูกค้าทักเข้ามา บูชาพระผมเป็นหมื่นครับ วันเนี้ย
หมื่นคนหรือหมื่นบาท
10,000 บาทพี่
เป็นไงตอนนั้นรู้สึกไง
ขนลุกครับพี่แต่ผมก็ยังเฉยๆตอนนั้นยังไม่คิดถึงหลวงปู่ครับก็คือเฉยๆก็คง
คิดถึงว่าคิดถึงอะไรตอนนั้นคิด
จังหวะหรือเปล่าใช่ครับทีนี้มัน2
ก็คงเป็นจังหวะชีวิตมั้ง
วัน3 วัน4 วันมา
ติดเลย
ติดผมได้เงินแสนแบบภายใน7 วันนะครับ
โอ้ งง
<laughs> งงครับทีนี้คิดแล้วคิดเริ่มศรัทธาหลวงปู่มากอะครับตอนนั้นก็รู้สึกว่าใช่แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยได้มาตลอดครับ
คิดละตอนนั้นคิดละ
ชีวิตก็คือดีขึ้นดีขึ้นผม ทำโรงงานผมก็ออกจากโรงงานมาออกเช่าบูชาพระ
คือการตัดสินใจในการที่จะออกจากอาชีพประจำเนี่ย มันหนักใจคิดแล้วคิดอีกจริงๆไหม
หนักใจ <laughs> ใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปได้แค่ไหน จนผมรู้สึกเอ้ย ไปได้นะเพราะบารมีหลวงปู่เนี่ย
มันทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะ ผมรู้สึกว่าพอผมศรัทธากับหลวงปู่ยิ่งผมศรัทธาสิ่งที่ผมได้ก็ได้เยอะและเงินที่ผมได้จากการ
บูชาพระ
ออกบูชาพระเนี่ยครับพี่ผมก็ตั้งเป้าไว้คือ10,000 บาท ถวายพัน1,000 บาทอย่างเงี้ยครับผมก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วผมก็ขึ้นไปหาท่าน
10,000 ต่อ 1,000 ก็จะถวายท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ขึ้นไปกราบท่านทุกเดือน ก็คือแฟนผมทำตอนนั้นน่ะช่วงที่โรงงานผมปิดผมก็ให้แฟนผมไปทำงานเพราะปกติไม่เคยให้แฟนทำงานเลย ก็คือแฟนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆด้วย ไปทำผมก็ออกจากงานมาทำได้เดือนเดียวผมบอกออกจากงานมาช่วยกันรับลูกค้าออเดอร์ลูกค้าหน่อย
ออเดอร์เอาไม่ทันแล้ว
<laughs> ไปทันแล้วพี่ตอนนั้น
โอ้โหแล้วแฟนยอมเหรอเขาก็
สุดยอดจริงๆแฟนก็เห็นผมก็
เรียนจบมาใหม่ๆกำลังทำงานอยู่อ่ะกำลังมีความสุขกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอ่ะ
ใช่ ผมก็เอาโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยผมรับไม่ทันจริงๆ
แล้วตอบว่าไง
เขา ก็โอเคช่วยลองดูพอได้อยู่กับลูกด้วยพี่
เริ่มเลยคือไม่ได้คิดหนักไม่ได้คิดมากเลยเอาออกก็ออกงี้เลย
ใช่ ใช่พี่
โอ้เริ่มเลยเริ่มรับออเดอร์เลย
<laughs> เลยใช่ครับ
เป็นไงเป็นจริงอย่างที่
เป็นจริงครับ
เป็นจริง
เป็นจริง
แฟนพูดว่าไง วันแรกที่ได้รับออเดอร์รู้สึกไงแฟนพูดว่าไง
แฟน ก็แบบเหมือนอะไรพี่เขาเรียกจังหวะเฉยๆอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาสนใจกับผมตรงนั้น
อ๋อคล้ายๆว่ามีตัวเงินเข้ามาเนี่ยแฟนได้พูดไหม
ไม่เพราะผมไม่ได้บอกอะ
อ๋อ ไม่ได้บอกอะไร
<laughs> ผม ไม่ได้บอกเรื่องเงิน <laughs> ผมมาบอกตอนที่เริ่มชวนเขาออกจากงานครับ
อ้าวเราจะให้เงินเขายังไงอ่ะ เริ่ม ออกจากงาน
ก็ว่า มันเห็นนะชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตั้งแต่พอเริ่มเข้ามากับ ได้กราบหลวงปู่ได้พูดคุยกับท่านเนี่ยคือ เปลี่ยนไปจริง
ชีวิตดีขึ้น
ๆดีขึ้นครับ
จากหน้ามือเป็นหลังมือได้ไหม
ใช่ครับพี่
รวยอะสิตอนนี้รวย
ยังไม่รวยครับ <laughs> ถ้ารวยไม่ต้องทำงานแล้วพี่
อ่ะ เกือบล้านแล้วยัง
โอ้ยยังครับยังครับ
ใกล้ใกล้
ไม่ขนาดนั้นคือเราได้มาเราไม่ใช่ว่าเก็บตัวเองเราก็ถวายวัดตลอดครับพี่
ใกล้ไหม อ๋อก็หมื่นต่อ 1,000 หมื่นต่อ 1 บาท
หมื่นต่อ 1,000 แสนหนึ่งก็10,000อย่างเงี้ยครับ
มีลูกกี่คนอ่ะ
มีลูกคนเดียวครับลูกชาย
ลูกคนเดียว โอ
<laughs> ค้รับ
ก็เนี่ยพอดีพอดีเลยนะเลี้ยงดูนะครับผม
<laughs>
มีเงินมีทองในการเช่าพระ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่พ่อตาพรชัยชาวสวนเงินบอกเอ้า ลองเอาไปลูกลองไปศึกษาดูจนมาวันนี้ดูพระเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่เก่งหรอกครับพี่
เก่งยัง ทำไมถึงคิดว่าไม่เก่ง
บางเรื่องผมก็ ต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่เขาเหมือนกันครับเพราะเรายังต้องหาคำแนะนำจากผู้ใหญ่หลายๆขั้นเราอยู่ขั้นนี้เราก็ต้องไต่ไปอีกไต่ไปอีกคือผมว่ายังไม่เก่ง
คือที่บอกว่าศึกษาต่อไปเนี่ยศึกษารุ่นเดียวหรือว่าศึกษาหลายๆรุ่นที่กำลังออกมา
ทุกรุ่นครับ ก็หลายๆรุ่นครับพี่เพราะพระหลวงปู่ดีทุกรุ่นสำหรับตัวผมครับไม่ใช่แค่รุ่นเดียว
ถ้าเกิดพูดถึงส1เนี่ยส1หรือว่ารุ่นในอำเภอสร้าง
ครับ
รู้รุ่นรูปหล่อเนี่ย เคยดูหนัง รายการแฟนพันธุ์แท้ไหม
ครับผม
จับมาอย่างเงี้ยเลื่อนไปอย่างเงี้ยดูออกไหม
โอ้เร็วขนาดนั้นก็ไม่ออกพี่
มันก็ไม่เร็วเนี่ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กดูอย่างเงี้ยดูออกไหม
<laughs> ถ้าอย่างนี้ดูออกครับพี่
แสดงว่า ชีวิตเนี่ยวันทั้งวันก็ส่องกับพระ
ครับ
ไม่พลาดแล้วแค่เห็นก็รู้แล้ว
ไม่พลาดครับ ตื่นเช้ามาอยู่บนโต๊ะก็เป็นสอนหนึ่งนะครับ
น้ำหนัก ถ้าเกิดว่าของปลอมมานี่สามารถรู้น้ำหนักได้เลย
น้ำหนักอาจจะยังไม่เก่งครับพี่ถ้าหนาบางเนี่ยรู้แน่
ปะเลย
ใช่ครับ สีใช่ครับ
สีสันสวยงาม
ใช่
เขาบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ปล่อยบูชาสยบ2 พยัคฆ์ ส1มีราคาค่อนข้างสูงมากเพราะอะไร
หนึ่งด้วยประสบการณ์ของเหรียญนะครับ
ไม่ใช่สีสันที่สวยกับเขาละ
สีสันเนี่ยเป็นสองนะครับเรื่องอันดับหนึ่งคือประสบการณ์จริงๆท่านที่ได้เช่าบูชาไปบอกเราบอกต่อกันมาเพราะในกลุ่มในเพจเราก็เห็นกันอยู่ครับว่าทุกวันนี้ประสบการณ์ของสอนหนึ่งเยอะจริงๆ
มาทุกรูปแบบเหรอประสบการณ์
มาทุกรูปแบบครับพี่
ไม่ได้เน้นหนักว่าจุดใดจุดหนึ่ง
ทั้ง ใช่ครับ แต่อย่างตัวผมอะผมเจอก็คือเรื่องโชคลาภเนี่ยแหละครับครอบครัวผมตั้งแต่ให้เหรียญพ่อผมไป2เหรียญเนี่ยเหรียญยุคต้นเลยนะครับพี่
เมตตา ครับ
ท่านก็ถูกเลขลอตเตอรี่อ่ะ5 งวดติดเลยครับ
ชีวิตที่เกิดมาไม่เคยถูกหวยหรือว่าก็ถูกมาบ่อยๆมาครั้งที่บอกว่าให้ครองหลวงปู่ก็ยังถูกอยู่หรือยังไง
เป็นเพราะพ่อผมอธิษฐานจริงๆพ่อผมอธิษฐานกับหลวงปู่ขอ7 งวดติดแต่ถูก5 งวดติดครับ
โอ้ ก็ไม่ธรรมดาแล้วใครมันจะถูกอยู่ดีห้างวด
ไม่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่าไม่ผิดปกติแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไปดังคำอธิษฐาน
ใช่ครับพี่
โอ้โหสยบ2 พยัคฆ์ ส1สีสวยเยอะไหม
สีสวยเยอะเยอะครับพี่เยอะ
ทำไมถึงสีถึงเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าสีเปลี่ยน
วันๆเนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องส่องส่องส่อง แล้วก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของเหรียญ สีที่มีการเปลี่ยนแปลงเราคิดว่าทำไมอ่ะ
ถ้าพูดในความเชื่อของทางพระพุทธศาสนาเราก็คือน่าจะเป็นของเรื่องของพญานาคครับ ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์ก็ปฏิกิริยาทางเคมีแต่ในตัวของผมเนี่ยผมเชื่อในทางศาสนา
เพราะ
เพราะหลวงปู่ได้พูดไว้ว่าท่านได้ดลบันดาลจิตให้พญานาคมาสิงสถิตอยู่ในเหรียญด้วย ร่วมปลุกเสกด้วย ผมก็เลยเชื่อแบบนั้นครับแต่ก็คือเรามองได้ทั้งสองแง่
ก็คือครั้งหนึ่งก็หลวงปู่ก็มีของดีเหล็กไหลก็ให้พี่พรชัยเนี่ยแหละเอาไปเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มวลสาร
ครับผม
ก็บอกแล้วว่าตำนานความเป็นมาของ เหล็กไหลก็มีความผูกพันกับพญานาคสาเหล็กไหลก็มีการเปลี่ยนสีได้
ครับ ใช่
แสดงว่าสามารถที่จะอ้างอิงซึ่งกันและกันได้
ครับ
ว่า เนี่ยเหล็กไหลที่มีการเปลี่ยนสีก็มาจาก ธาตุหรือจากอะไรบางอย่างที่แบบ มันน่าจะตีโจทย์ไปกับในเรื่องของ เหล็กไหลได้ไหม
ก็ได้อะพี่
แล้วแต่คิด
แล้วแต่เราจะคิดแล้วแต่มุมมองของคนนะใช่ครับ
ไม่มี แม้แต่มุมมองของคน มุมมองคนก็บอกว่า ต้องบำเพ็ญเพ็ญภาวนาก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก
แต่ผม ในความคิดของผมคือคนที่เชื่อส่วนมาก
รู้ไง
จะประสบ เรื่องแบบนี้กับตัวเอง
อืม
เพราะท่านที่บูชาไปอ่ะที่เขาเจอ
อืม
เหรียญเปลี่ยนสีเนี่ยเพราะเขาใช้การแบบใช้เหรียญจริงพี่อธิษฐานจิต
อืม อืมอืม
ใช้จริงห้อยจริงเขาถึงรู้เขาถึงได้เอามาโฆษณาและมันก็เป็นหลายๆคนที่มาเหมือนืกันนะพี่เหรียญเปลี่ยนสีเองอ่ะ
อืม อ ม ก็คือมีจิตศรัทธาของหลวงปู่แล้วก็
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็ประเภทแบบชอบนั่งสมาธิบำเพ็ญอยู่แล้วก็
ใช่พี่ใช่ครับ
ขออาราธนาขอให้เหรียญที่
ใช่
อยู่ในมือของข้าพเจ้านั้นมีการเปลี่ยนสีด้วยเถิดอธิษฐานไปแล้วเป็นจริง
ใช่ครับ
มันก็เป็นมุมมองมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้อธิษฐานก็เป็นจริง
ใช่ครับ
อ๋อนี่พูดยากนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
ใช่
คำว่ามหัศจรรย์
ใช่ครับพี่
ทุกอย่าง คราวนี้นะครับส1นะครับ คุณเนก
ครับ
คุณอเนกนี่ครับก็ ลืมตาอ้าปากได้ดังคำที่หลวงปู่บอกว่า จะมีกินมีใช้ก็ เข้าขั้น มีเงินละ
ครับก็ดีขึ้นครับ
ลูกเมียก็สบาย
สบายครับ
มีอะไรแปลกๆเล่าถึงประสบการณ์ให้ผมฟังไหมไม่เอาประสบการณ์อย่างอื่นที่เคยแบบไปเล่าให้คนอื่นฟังอ่ะว่ารถชนมอไซค์ล้มอ่ะไม่เอาเอาอะไรที่แบบเพศแบบว่า เฮ้ยล่าสุดเว้ย แปลกเว้ย
ถ้าตัวผมเองก็คือ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเริ่มเอาออกพระไปมันก็จะมีช่วงเงียบนะพี่เป็นเรื่องปกติ
อืม
ซึ่งผมวันนั้นเหมือนผมต้องใช้เงินด้วย
อืม
ตัวผมเองเนี่ยผมก็มีรูปหล่อสยบ2 พยัคฆ์
อืมอืม
อยู่ที่บ้าน ผมก็แค่อธิษฐานจิตแบบก็ หลับตาเลยพี่หลับตาแล้วก็อธิษฐานถึงหลวงปู่ว่า
อืม อืม อืม
หลวงปู่ครับวันนี้ขอให้มีลูกค้าเข้ามาปิดพระผมสักหมื่นสองหมื่นได้ไหมอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ตกเย็นมาพี่อยู่ๆมีคนมาขอสยบ2 พยัคฆ์ผมอ่ะปิดสยบ2 พยัคฆ์ผม 10 50 องค์อย่างเงี้ยเลยพี่
ละตามราคาที่เราต้องการ
ตามราคาที่ต้องการใช่ครับ
20,000 โอ้ ไม่ธรรมดาโอ้โหนี่
ผมก็ <chuckles>
เป็นเรื่องของโภคทรัพย์
ครับ
เป็นเรื่องของเงินทองเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรจิตที่ตั้งมั่นถ้าเกิดพูดกันเหมือนหนังไทยก็คือเราตั้งจิตส่งถึงหลวงปู่หลวงปู่
ครับ
มอบ
ครับ
พรมาให้เราถึงได้ประมาณนั้นเหรอ
ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
โอ้โห
ผมคือผมเชื่อด้วยใจจริงไงพี่ผมเชื่อแบบเชื่อสุดๆเลยเพราะผมเจอกับตัวคนที่ห้อยหลายๆท่านก็เชื่อเหมือนผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็เคยเจอกัน
อืมอืม อืม อืม
ประสบการณ์ต่างๆที่เหรียญสอนหนึ่งได้ทำให้เห็นเนี่ย
อื
เยอะครับ
ม โอ้โห ฮะ เด็กแฟนขับถามอยากได้ถามอะไรไหม อยากได้ถามอะไรไหมว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้วขาดตกบกพร่องอยากถามอะไรไหม อยากถามอะไรไหมครับ <laughs> ขอโทษนะครับอยู่ข้างๆตอนนี้เยอะเหลือเกินนะครับอยากจะให้ถามคุณอเนกเนี่ยครับน้องเนกนะว่า มีอะไรที่ต้องปิดบังอีกไหมมีไหมปิดบังที่อยากจะเล่ามีไหม
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วครับใช่ครับ
ไม่มีแล้วโอ้สบายสบายเลย
สบายครับ
โอกาสหน้ามาคุยอีกได้ไหม
ได้ครับพี่
อยากถ้าเกิดจะคุยอีกคุยเรื่องอะไร
ผมก็ไม่มีอะไรก็มีแต่เรื่องประสบการณ์นี่แหละครับ
ประสบการณ์
ก็อยากจะพูดอยากจะ
เอาจะพูดอะไรกับ รุ่นสามอ่ะ
โอ้ถ้ารุ่นสามนี่ก็
เอ้ย
คำหลวงปู่เหมือนเดิมนะครับพี่
ยังไงหลวงคุณคำหลวงปู่เหมือนเดิมคือยังไง
จะดังเหมือนสอนหนึ่ง
แต่เมื่อเห็นพี่บอลชัยก็พูดอย่างนั้น
ครับ
จะดังเหมือนสอนหนึ่ง
ใช่ครับ
เรา
ผม
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เชื่อใจ
เชื่อและตัวผมเอง ได้จับพระได้เห็นเหรียญจริงแล้วผมว่า
เป็นไง
โอ้สุดยอดครับขนาดสอนหนึ่งใช้บล็อกเก่าทำยังขนาดนี้พี่แต่นี่เป็นการแกะบล็อกใหม่ผมว่าสุดยอดจริงๆไหนเนี่ยแจ่มมากครับ
แจ่มเลย เงางาม
สวย
เปลี่ยนสีไหม
เปลี่ยนสีไหมต้องรอดูครับอันนี้
โอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผม
<laughs> ใช่ครับ
เก่งฉกาจชัชวัฒน์กับน้อง
เนกครับ
เนกอะไรอ่ะ
อเนกพงษ์กองทองครับ
อเนกพงษ์อะไรนะ
กองทองครับ
กลองทอง
ครับผม
โอ้โหเป็นคนสุรินทร์แต่มาได้ดิบได้ดีที่นครปฐมโอ้โหรู้จริงเลยผมเนี่ย
ครับ
<laughs> สำหรับวันนี้ผม กับน้องเนกต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี